สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พวกเราสามคนนะคะมีความรู้ดีๆมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ วันนี้เราจะมาให้ความรู้เพื่อนๆในเรื่อง Hydrogen Internal Combustion Engine ค่ะ Are you ready? ไปฟังกันเลยค่ะ What is hydrogen? ไฮโดรเจนคืออะไร ไฮโดรเจนเป็นธาตุแรกนะคะ และเป็นธาตุที่มีความสำคัญมากๆในจักรวาล ประกอบไปด้วยโปรตอนและอิเล็กตรอนนะคะ นอกจากนี้นะคะยังเป็นธาตุที่มีขนาดแล้วก็น้ำหนักน้อยที่สุดอีกด้วยค่ะ สมบัติของไฮโดรเจนนะคะก็คือไม่มีสีและไม่มีกลิ่นค่ะ How hydrogen is produced? ไฮโดรเจนถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไรนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือ primary energy source ขั้นตอนที่สองนะคะ thermochemical conversion ขั้นตอนที่สาม electrolysis และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนที่สี่ final energy carrier ค่ะ จากขั้นตอนแรกที่ได้พูดไปนะคะ primary energy source สามารถใช้แหล่งพลังงานหลักต่อไปนี้ในการสร้างนะคะ ก็คือก๊าซชีวภาพหรือไบโอมีเทน ก๊าซธรรมชาติ พลังงานแสงอาทิตย์หรือลมนะคะ จากขั้นตอนที่สอง thermochemical conversion นะคะ ก๊าซชีวภาพ ไบโอมีเทน หรือก๊าซธรรมชาติ ที่ผ่านกระบวนการแปรสภาพทางความร้อนที่เรียกว่า steam methane reform นะคะ ซึ่งก่อให้เกิดปฏิกิริยากับไอน้ำ และก่อตัวเป็นก๊าซสังเคราะห์ที่ประกอบด้วยไฮโดรเจนเป็นส่วนใหญ่ค่ะ และ สาม นะคะ electrolysis สามารถใช้ก๊าซธรรมชาติ แสงอาทิตย์ หรือลม เป็นแหล่งพลังงานหลักเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะ ซึ่งจากนั้นจะใช้กระบวนการที่เรียกว่า electrolysis นะคะ เพื่อแยกน้ำออก Product ที่ได้ก็จะเป็นไฮโดรเจนและออกซิเจนค่ะ ซึ่ง สาม กระบวนการนี้นะคะ ก่อให้เกิด Final Energy Carrier ค่ะ ซึ่งกระบวนการเหล่านี้นะคะทำให้เกิดไฮโดรเจนค่ะ
การทำงานของ Hydrogen Internal Combustion Engine นั้นจะใกล้เคียงกับการทำงานของ Internal Combustion Engine หรือที่เราเรียกกันว่าเครื่องยนต์สันดาปภายใน โดยจะแตกต่างกันตรงที่ Hydrogen Internal Combustion Engine จะใช้ไฮโดรเจนเป็นเชื้อเพลิงในการเผาไหม้ ส่วน Internal Combustion Engine จะใช้แก๊สโซลีนหรือว่าดีเซลค่ะ ต่อไปก็เป็น step การทำงานของ Hydrogen Internal Combustion Engine ค่ะ step ที่หนึ่งนะคะคือ step Intake ไฮโดรเจนจะถูกผสมกับอากาศส่งผ่าน Intake Valve และถูกส่งเข้าไปในกระบอกสูบค่ะ step ที่สองนะคะจะเป็น step Compression ค่ะ ลูกสูบจะทำการบีบอัดไฮโดรเจนและอากาศที่ถูกผสมกันจากขั้นตอนก่อนหน้า ซึ่งขั้นตอนนี้จะทำให้เกิดการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิและความดันของส่วนผสมค่ะ ค่ะ ต่อไป step ที่สามคือ step Fuel Power ค่ะ step นี้จะมีการจุดระเบิดสองวิธีคือที่ด้านบนของ Compression หัวเทียนจะสร้างประกายไฟ ซึ่งจุดประกายสารผสมเพื่อทำการเผาไหม้ หรือการใช้การบีบอัดเพียงอย่างเดียว สามารถเริ่มทำได้โดยไม่ต้องใช้หัวเทียนค่ะ ส่วนผสมที่ติดไฟจะขยายตัวอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดแรงดันสูงที่ดันลูกสูบลงด้านล่าง ซึ่งเป็นการแปลงก๊าซแรงดันสูงให้เป็นพลังงานกลค่ะ สเต็ปที่ สี่ คือสเต็ป Fuel Exhaust ลูกสูบจะส่งไอเสียซึ่งเป็นผลพลอยได้จากการเผาไหม้ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นไอน้ำออกจากเครื่องยนต์ผ่านทางระบบไอเสียค่ะ
ทีนี้เรามาพูดถึงข้อดีของ Hydrogen Internal Combustion Engine กันนะคะ ข้อที่ หนึ่ง ลดการเกิดแก๊สเรือนกระจก เนื่องจากเครื่องยนต์ชนิดนี้จะผลิตของเสียออกมาเป็นน้ำ ข้อที่ สอง ประสิทธิภาพของพลังงานจะสูงกว่า Internal Combustion Engine และสิ้นเปลืองพลังงานน้อยกว่า ข้อที่ สาม เป็นเชื้อเพลิงหมุนเวียน เนื่องจากไฮโดรเจนสามารถสร้างได้จากแหล่งพลังงานหมุนเวียน เช่น water electrolysis ค่ะ ต่อมาในส่วนของข้อเสียนะคะ ข้อที่ หนึ่ง มีราคาสูง ข้อที่ สอง limited infrastructure เนื่องจากสถานีเติมแก๊สไฮโดรเจนมีน้อยมากเมื่อเทียบกับสถานีเติมน้ำมัน ข้อที่ สาม การจัดเก็บและการขนส่ง เนื่องจากแก๊สไฮโดรเจนเป็นแก๊สที่มีความหนาแน่นต่ำ จึงจำเป็นต้องใช้ภาชนะที่มีแรงดันสูง หรือสามารถเก็บความเย็นได้ในการจัดเก็บเท่านั้นค่ะ ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังมาจนจบคลิปนะคะ หากท่านใดมีข้อสงสัยสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับวันนี้พวกเราไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย